ครับก็สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมีไม้ถาดมาอีกแล้วนะครับ ไม้ถาดเมื่อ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 วันจันทร์นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ ส่วนนี้ชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่นี่มีแต่โขดใหญ่ๆนะครับ รากใหญ่ๆกันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ถอนไว้แล้วนะครับ ผมถอนที่จริงผมถอนไว้ตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ พอวันอังคารว่าจะขายก็ไม่ได้ขายนะครับ ก็เลยมาขายมาจำหน่ายวันนี้นะครับ ในถาดละหกร้อยบาทนะครับ ถาดละหกร้อยบาท แล้วก็มีอยู่สองถาดนะครับสองถาดที่ราคาจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ มีถาดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถาดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ กับถาดละ แปดร้อย บาทนะครับเหตุผลก็โขดมันใหญ่นะครับ แค่นั้นเองนะครับ โขดใหญ่รากสวยนะครับ อืม แค่นั้นเอง ราคาก็จะอัพต่างเพื่อนหน่อยนะครับ แล้วตัวอื่นไม่ใช่ว่า รากไม่สวยนะครับ รากสวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังไงท่านก็คุ้มอะครับนะ เพราะว่าไม้แต่ละต้นเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในกระถางเนี่ยมันตกต้นละ สามร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าผมถอนอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีดอกเงี้ยนะครับ ก็มาขายในราคาย่อมเยาในราคาที่ถาดละ หกร้อย บาทนะครับ หกร้อย บาทไม่พอนะครับ ส่งฟรีอีกนะครับ ส่งฟรี ส่งกับบริษัท ดี เอช แอล นะครับ อ่า ส่งกับบริษัท ดี เอช แอล นะครับ แล้วก็ ได้รับการตรวจสอบ นะครับ ว่าสินค้าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วนะครับ อ่า นะครับ ถ้าเกิดว่าสินค้าส่งไปแล้วมันหายนะครับ เจ้าของไม่ได้รับสินค้าอย่างเงี้ยครับ ทางบริษัทก็มีบริการ อ่า เขาเรียกเคลมให้นะครับ เคลมให้นะครับ เพียงแต่ว่าท่านอย่าเอ่ออย่าอย่าทิ้งสลิปเงินนะครับ ที่ท่านโอนมานะครับ นะ ค่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สลิปเงินนะครับ ที่ท่านโอนเงินเข้ามานะครับ อย่าลบทิ้งนะครับ นะ เก็บสลิปไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปยืนยันกับบริษัทนะครับ นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเน่านะครับ รากเน่ารากเสียนะครับ ถ้าเกิดว่าเน่าแค่ปลายนะครับ พอช่วยผมได้นะครับ ท่านก็ตัดออกสักนิดนึงนะครับ มันไม่ได้เน่าเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเน่าทั้งต้นเลยนะครับ เน่าทั้งต้นรากใหญ่ๆเงี้ยนะครับ ผมมีเคลมให้นะครับ แต่ถ้ารากใหญ่ๆมันเน่า แต่ถ้าเน่าเน่ากิ่งอ่ะโอ้เน่ากิ่งนี่ไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าเน่าอย่างเงี้ยสมมติว่า มันมี ยอดหนึ่งที่มันอาจจะจะเน่าบ้างนะครับ เน่าแบบนี้นิดๆหนึ่งเนี่ยท่านก็ตัดแล้วก็ป้ายปูนซะนะครับ ก็หายนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับนะมันก็มีมันก็มีเป็นไปได้บ้างนะครับสำหรับต้นไม้เนาะมันเป็นสิ่งมีชีวิตนะฮะ มันไม่ใช่อะไรไม่ใช่ของแห้งของ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ <laughs> โอเคนะครับ มาดูชุดที่หนึ่งกัน ของวันจันทร์นี้ผมส่งไปหมดทุกคนแล้วนะครับนะฮะผมจำหน่ายวันนี้นะครับ ขายลงขายวันนี้นะครับ ลงขายวันนี้ ก็คือจะแพ็คคืนนี้นะครับ ลงขายวันนี้แพ็คคืนนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับ ท่านก็จะได้รับต้นไม้ประมาณ พฤหัสศุกร์เสาร์ประมาณวันนี้นะครับนะภายในสามวันนี้นะครับนะภายในสามวันนี้นะครับ ถ้ามีล่าช้าบ้างก็อาจจะเป็นบางพื้นที่นะครับ ไม่ทุกคนนะครับ แต่ทุกคนส่วนมากแล้วจะได้ภายในวันเสาร์วันศุกร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันเสาร์กับวันศุกร์เนี่ยบางแต่บางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่บางครั้งเนี่ย ถ้า อาจจะล่าช้าบ้างนะครับเหตุผลเหตุผลคือว่าพัสดุในบางพื้นที่นะมันเยอะนะครับนะฮะอาจจะทำงานล่าช้าบ้างนะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้รับยังไงนะครับไลน์มานะครับโทรมานะครับแล้วขอเลขพัสดุเดี๋ยวผมติดตามให้นะครับเพราะบริษัทของผมเนี่ยผมสามารถติดตามได้ได้ตลอดนะครับ นะขอขอขออย่างเดียวให้มันอยู่ในเวลามันก่อนนะครับสักสามวันอย่างเงี้ยนะครับถ้าเลยสักสามวันเนี่ยผมติดตามให้เลยนะครับ นะเพราะถ้าอยู่ในช่วงเวลาของเขาอยู่นะครับเราจะเพิ่งใจร้อนนะครับให้เขาทำงานก่อนเนาะโอเคนะครับก็หวังว่าจะเข้าใจมาดูถาดที่หนึ่งกันก่อนนะครับทำไมมันเต้นดึกดึกดึกอย่างเงี้ย มาดูถาดที่หนึ่งครับผมนี่ นี่วันนี้ผมจะถ่ายแนวตั้งนะครับอ่าคือถ้าถ่ายแนวนอนแล้วมันมองเห็นไม่หมดนะครับถ่ายแนวตั้งนี่ครับท่านจะได้เห็นเห็นหมดนะครับนี่อย่างนี้นะครับ อันนี้ถาดที่หนึ่งนะครับอันนี้ดอก ในนี้ดอกไม่รู้นะครับดอกรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่านะครับเนี่ย เห็นไหมนะฮะ ดอกรุ่นเก่านะครับนี่ รากก็อย่างนี้นะครับสวยๆนะครับต้นต้นที่หนึ่งถาดที่หนึ่งครับนี่ นี่สวยๆเลยนะครับโอ้เฉพาะต้นนี้ก็ สองร้อยห้าสิบแล้วนะครับปกติขายนะครับนี่อย่างต้นนี้ก็สามร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ใหญ่ๆนะครับอ่ะนี่ อันนี้น่าจะเป็นสี สีเหลืองนะครับผมตัดไว้นะครับสีเหลือง นี่ครับต้นถาดที่หนึ่งนะครับหกร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับอะดูนะครับ อย่าถามดอกนะครับเพราะว่าตอนนี้ดอกส่วนมากนี่จะไม่รู้นะครับนะบางคนชอบชอบไลน์มาถามชอบโทรมาถามถาดนั้นสีอะไรถาดนี้สีอะไรโอ้โหถ้าผมไลน์เสร็จแล้วก็คือเสร็จเลยนะครับแต่ถ้าถามดอกย้อนกลับมาเนี่ยโอ้ บางครั้งก็ไม่รู้นะครับอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับดอกสีแดงนะครับก็พอรู้บ้างครับอันนี้เหลืองนะครับ เหลืองเหลืองอะไรนะ คาราเมลนะครับแสงเทียนนะครับเหลืองแสงเทียนต้นนี้นะครับเนี่ยนะครับดูโคดเนี่ย โคดใหญ่ๆนะครับอืมนี่ ใหญ่ๆเลยสลัดหน่อยเห็นไหม นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ เนี่ยโอ้แค่ต้นเดียวเนี่ยก็คุ้มนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ก็จำหน่ายกันอยู่ในราคาหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับถาดที่สองนะ เนี่ย หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับนี่ถาดที่สองนะครับ มาถาดที่สามนะครับอาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ ถาดที่สามนะครับ อันนี้ดอกลุ้นเอานะครับน่าจะเป็นทองอุไรนะ นะเหลืองเหลืองอมอมส้มๆนะครับดูอ้วนอ้วนไหมตุกปุ๊กเลยนะครับ นะ นี่ ทำไมมันไม่ค่อยโฟกัสอะเนาะ ยังไงไม่รู้ นี่นะครับ นี่ อ้วนๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ อ่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นแฟนซีนะครับ ต้นนี้แฟนซีนะครับมีแดง มีเหลืองนะครับ แดงเหลืองนะครับต้นนี้แฟนซีห้ากิ่งนะนะครับ นี่ แล้วก็ต้นนี้ใหญ่ๆอีกนะครับ ต้นนี้ก็เหลืองนะครับ นี่เหลือง เอ้ยน่าจะเป็นเหลืองหลอกเหลืองออกส้มๆนะครับตัวนี้นะครับดอกสวยนะนะครับดูโคนก็สวยอีกเอาเฉพาะต้นนี้ก็กินขาดแล้วครับเนี่ย ใหญ่ๆต้นนี้นะครับเนี่ย หกร้อยบาทส่งฟรีครับ นะ ถาดที่สามนะครับถาดที่สี่นะครับถาดที่สี่นี้แปดร้อยบาทนะครับอืมมาดูการเหตุผลที่แปดร้อยบาทนะครับดู โขดใหญ่นะครับโขดใหญ่นะครับเฉพาะต้นนี้ก็ ห้าร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นดอกชั้นเดียวนะครับดอกหายากด้วยนะครับอะไรนะดอกชั้นเดียวเป็นเหมือนรูปดาวนะครับนึกนึกภาพนะครับดอกชั้นเดียว เหมือนรูปดาว ขอบสีแดงข้างในสีขาวนะครับเขาเรียกอะไรโฟโฟ อะไรนะที่ผมบอกว่าไอสตาร์ไพซิตมันไม่ใช่นะครับคือชื่อชื่อดอกมันอะไรซาฟอโลอะไรนั่นแหละนะครับนะฮะดอกชั้นเดียวนะครับดอกชั้นเดียวใครหาอยู่ก็รีบเลยนะครับโขดใหญ่ด้วยนะครับปกติผมเก็บนะครับต้นนี้ อืมผมว่าผมจะสะสมอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ใหญ่นะครับต้นนี้น่าจะเป็น แฟนซีเหมือนกันนะครับต้นนี้ก็น่าจะเป็นแฟนซีนะครับ อ่าน่าจะมี ดอกสวยนะครับนี่ผมเสียบเองครับผมเสียบเองอันนี้น่าจะเป็นโกลเด้นด้วยนะครับ อืมแฟนซีนะครับต้นนี้นะครับแฟนซีกิ่งดำด้วยนะ อืม ผมเสียบเอง แปดร้อยบาทนะครับกระถางนี้แปดร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับมา กระถางที่ห้านะครับโขดที่ห้า อันนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่โขดอ่ะดูท่านดู อลังการไหมล่ะนะครับ ดูดินะครับ อลังการมากนะครับ อันนี้ก็ อันนี้น่าจะคล้ายๆนี่น่าจะเป็นคาร์เนชั่นนะครับคาร์เนชั่น ขอบม่วงๆนะครับ เออนี่นะครับ คาร์เนชั่นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นม่วงไต้หวันนะครับ นี่ม่วงไต้หวันอันนี้ของจริงเลยครับม่วงไต้หวันนะฮะ นี่หกร้อยบาทส่งฟรีครับอืม อ่ะ ชึบชึบ หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับถาดที่ห้านะครับ มาถาดที่หกนะครับหกหก นี่ถาดที่หกอันนี้ก็ โอ้ยอันนี้น่าจะเป็นชมพูนะครับ ชมพูกีบกีบพับนะครับ นะไอ้ตัวนี้ นะครับเอ๊ะมันทำไมมัน เออเหมือนไฟมันยิบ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 นะครับมันคล้ายๆกับว่าการโฟกัสของมันเนี่ยเนี่ย นะครับ นี่แหละครับแสงไม่พอเป็นอย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็ อะไรอ่ะ อันนี้ผมตัดทดไว้นะ ท่านบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมยอดมันกระลงกระแรงนี่ผมตัดทดไว้นะครับเพื่อที่จะให้มันแตกทรงพุ่มนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันแตกตาขึ้นมาใหม่เนี่ยว่ามันก็ไม่โฟกัสอีก อืมนะครับ เดี๋ยวท่านดูท่านจะลายตาเนาะ นี่นะครับอืม นะครับเนี่ยเนี่ยผมตัดทดไว้นะครับเนี่ยนะครับตัดทดไว้แล้วมันก็แตกยอดขึ้นมานะครับท่านว่าเอ๊ะอาจจะมองแบบมันเป็นกระลองกระแหลงมันไม่ใช่นะครับตัดทดเพื่อจะแตกทรงพุ่มนะครับ โขดใหญ่นะครับตัวนี้แล้วนี่ก็ แดงขาวนะครับตัวนี้นะครับนี่อันนี้ก็ใหญ่นะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีครับใหญ่ๆนะครับ นะ มาถาดที่เจ็ดนะครับ ที่จริงเป็นไม้สะสมผมนะครับพวกนี้ <laughs> นะ เก็บดอกเก็บดอกเก็บดอกนะครับคราวนี้ไม่ได้เก็บแล้วนะครับอืม หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับถาดที่เจ็ดนี่ก็ น่าจะเป็น แดงใบเล่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้ก็ดอกสวยนะครับนี่น่าจะเป็นแดงนะครับ แดงโขดใหญ่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้ก็น่าจะเป็นโอ้อันนี้อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับอ่ะ สองสองตัวเนี่ยแดงใบเล่กับแดงอะไรนะ แดงอีกอันหนึ่งแดงซ้อนนะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับอันนี้ก็ลุ้นเอาเด้อนะครับ มาถาดที่แปดนะครับถาดที่แปดถาดที่แปดในกิ่งยาวนะครับกิ่งยาวนี่ท่านจะไปตัดสั้นนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ฟอร์มมันมายาวๆอ่ะเหมือนดังต้นเนี้ย เนี่ยต้นเนี้ยผมอันนี้ผมตั้งใจ ที่จะให้มันไปแตกพุ่มอยู่ข้างบนนะผมตัดตรงนี้ ก็ตัดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นไม้ทรงสูงนะครับ เออ อันนี้ดอกน่าจะเป็นโอรสนะครับน่าจะเป็นสีส้มนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นชมพูนะครับ เออ อันนี้เหลืองนะครับอ้าวตัวนี้ได้สามสีไปนะครับ แปดร้อยเอ้ยหกร้อยบาทส่งฟรีครับถาดที่แปดนะครับเออ มาถาดที่เก้านะครับ ถาดที่เก้านี่โหรากสวยจัง นี่ถาดที่เก้านี่ครับ อ่ะดูกันนะครับ ปรับแสงก่อนเด้อ อันนี้น่าจะเป็น โอ้โหอะไรเนาะนี่เนาะ ดอกเก่านะครับดอกเก่าถ้าไม้ไม้โขดเนี้ยดอกเก่านะครับจำได้เลย อันนี้ อันนี้ดอกสวยแต่ไม่รู้ ว่าอะไรแหละถ้าผมเก็บไว้สวยแน่ๆนะครับ คือสวยแน่ๆนะครับโขดเยี่ยวๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเก็บไว้นะครับ อันนี้ เหลืองร่องแดงครับตัวนี้นะครับ เหลืองร่องแดงนะครับ เอ่อท่านลองไปเดินดูเลยครับโขดใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ไม่มีหรอกครับ อันนี้หกร้อยบาทส่งฟรีครับ โขดใหญ่ๆอย่างอย่างนี้ก็น่าจะประมาณสัก สองร้อยสามร้อยนะครับอันนี้สาม อันนี้ก็มาขายกันในราคาที่ย่อมเยานะครับ อันนี้ก็สวยนะครับอันนี้คล้ายๆแก้มแหม่มนะ ตัวนี้นะครับ นี่ เฉพาะต้นนี้ก็โอ้ยถ้าอยู่ในกระถางนี่ผมขายสามสี่ร้อยแล้วครับนี่ รากสวยขนาดนี้ตัดไว้นะอันนี้ผมตัดไว้เป็นพุ่มเด้อ นะครับ อันนี้แดงครับแดงแดงแต่ไม่รู้แดงอะไรครับ ไม่รู้ว่าแดงอุดมทรัพย์หรือแดงแดงซ้อนนะครับตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมดอกเต็มเลยใช่ไหม อ่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่รู้สีอะไรครับนี่ อ่ะเพิ่งถอนมาเนี่ย นะครับ ไม่ใช่เพิ่งถอนหรอกถอนมาสามวันแล้วครับฝนตกชะล้างดินออกหมดแล้วครับ อ่ะต้นนี้นะครับ กระถางที่สิบนะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ถ้าพลาดกระถางใดถาดใดถาดหนึ่งนะครับท่านไม่ต้องเสียใจนะครับ นะยังมีอีกหลายถาดนะครับ อืมยังไงก็คุ้มนะครับ คนที่ปลูกปลูกใหม่ๆเนี่ยเหมาะเหมาะเลยนะครับช่วงนี้นะครับไม้รดอย่างเงี้ยนะครับ อืมถ้าผมมีพื้นที่เนี่ยผมจะ ซื้อใส่กระถางสวยๆนะครับอันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะครับจำสีไม่ได้นะครับ อืมเอาต้นนี้ทำไม อันนี้ ใบสวยอันนี้ดอกอะไรเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแดง แดงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้ก็จำไม่ได้นะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน ใหญ่จังเลย นะครับอืมนะฮะ ก็โอเคนะครับหกร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับ นี่นะครับ มากระถางที่สิบสองไอ้ถาดที่สิบสองนะครับ ถาดที่สิบสองบางครั้งก็ไม่ได้บอกดอกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จะบอกดอกยังไงนะครับเนี่ย โขดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับอืม เนี่ย ก็คะๆกันไปนะบางครั้งก็จะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ อันนี้แดงนี่อันนี้ทราบเลยว่าแดง นี่นะครับ แดงนะครับ เอา สิบสองหกร้อยบาทส่งฟรีครับ เออมาถาดที่สิบสาม สิบสามนี่มีสองต้นนะครับ เหตุผลที่มีสองต้นนะครับเอาท่านก็ดูนะฮะ อันนี้ถูกตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ ไม้ช่วงนี้ถ้าใบไม่สวยท่านไม่ต้องซีเรียสนะครับ นะเพราะว่ามันเป็นทุกคนนะครับ <laughs> นะเป็นทุกคนช่วงนี้มันจะผลัดใบนะครับเขาสะสมอาหารมาพอแล้วก็ผลัดใบ บางครั้งก็จะทิ้งใบแล้วก็พร้อมจะที่จะแตกดอกนะครับแทงช่อดอกเห็นไหม เห็นช่อดอกไหมครับเห็นไหม เห็นไหมนี่ช่อดอกนะครับมันไม่ค่อยโฟกัสเลยครับโอ้ยลวงลวง ครับอันนี้เป็น อ่าท่านก็ดูโขด นี่เห็นไหม โขดลีลานะครับ นะฮะ อืม นี่นะครับสองต้นนะครับหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ เออนะ มาถาดที่สิบสี่นะครับ ถาดที่สิบสี่อันนี้เหลืองจักรพรรดินะครับ เหลืองจักรพรรดิมันยาวเฟ้ยเลยนะฮะ นี่โขดเขาเบลอมาลาเลยอันนี้น่าจะเป็น โอรสนะครับโอรสดอกสวยนะครับตอนนี้ผมที่ผมจับเก็บไว้เองเนี่ยดอกสวย นี่นะครับ นี่หกร้อยบาทส่งฟรีครับสองต้นนะครับหกร้อยบาทนะครับ ต้นใหญ่นะครับไอ้ที่หกร้อยบาทเนี่ยมา กระถางที่สิบห้านี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ พันหนึ่งนะครับต้นนี้พันหนึ่งนะครับส่งฟรีนะครับสองต้นเนี่ยนะครับอ่ะ ดอกขาวร่องแดงนะอันนี้ดอก ดอกไม่สมบูรณ์นี่ผมเด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ย เห็นไหมขาวร่องแดงนะครับฮะ ดอกมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะผมเลยเด็ดนะฮะ นี่นะครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่นะครับถ้ามีเน่าเรารับประกันนะครับเน่านี่ ถ้าเน่านิดๆหน่อยๆถ้าเน่าแล้วหายเอ่ออันนี้แดงนะครับ นะถ้าเน่าหมดต้นเนี่ยผมรับประกันเลยนะครับถ้าเน่านิดๆหน่อยๆเราพอตกแต่งได้ก็ตกแต่งนะครับแต่ถ้ามัน เน่าแล้วจะหาย แผลแบบอะไรอะดำๆนะบางครั้งนะครับมีมีแผลดำๆด้วยนะครับ ดำๆมันจะหายแล้วอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าเน่านะฮะมันจะหายแล้วนะครับ เห็นไหมไอ้ต้นเนี้ย ถ้าเป็นปกติถ้าอยู่ในกระถางนะครับอ่ะดูท่านดู ผมก็ขายแล้วนะครับเนี่ย สี่ห้าร้อยแล้วนะครับเนี่ย นะถ้าถ้ารากมันสวยขนาดนี้นะครับ เพราะว่ารากที่มันสวยขนาดนี้ก็ถูกออกแบบมานะครับแล้วฟอร์มจริง ที่มันได้อย่างนี้ก็ถูกตกแต่งมานะครับ นะก็จะไว้ไอ้รากเส้นนี้ ก็จะไว้ตั้งแต่เด็กๆนะครับไว้อย่างเงี้ยนะครับตั้งแต่เด็กๆจนมันใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับก็คือก็พูดง่ายๆก็ไม้สะสมผมนั่นแหละครับนะ ถ้าไม่งั้นมันก็คงไม่ <laughs> คงไม่ได้เอามาอยู่อย่างนี้ครับอืมเอามาขายแล้วนะครับ อ่ะต้นนี้นะครับ เออ หนักใจกับต้นไม้นะครับไอ้ที่ผมจัดเนี่ยผมไม่ได้จัดดูดอกเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ผมจัดนี่คือหมายถึงว่าผมจัดเนี่ยผมจัดดูโขดนะครับ อันไหนโขดมันไม่เหมาะสมกันบ้างนะครับอันไหนเหมาะสมกันบ้าง อันนี้น่าจะเป็น ถ้าโชคดีก็ได้แอปเปิลนะ นะต้นนี้นะครับลายแอปเปิลนะอะไรม่วงไอ้ส้มไต้หวันนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะเป็นเหลืองเหลืองร่องแดงนะครับ อันนี้ ดอกเก่านะครับ ดอกเก่า นี่อันนี้ไม้ตอเก่านะครับนี่ดอกเก่า นี่นะครับ ขวดสวยพวกนี้นะครับอันนี้ก็ ขวดสวยใหญ่ๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแดงนะครับแดงแต่ไม่มั่นใจว่าแดงอะไรนะนะครับก็ได้ไปในราคา หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับขวดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ อ่ะ มาดูถาดที่สิบเจ็ดนะครับอันนั้นถาดที่สิบแปดเด้อเมื่อกี้เด้อ มาดูถาดที่สิบเจ็ด นะครับนี่สิบเจ็ดนี่ก็จะได้เนี่ยเห็นไหม ถ้าถ้าท่านก็จะดูออกนะครับว่าไม้ที่ผมสะสมไว้เนี่ยผมจะจัดทรงไว้อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมจัดทรงไว้นะครับวันนี้รีวิวช้าหน่อยก็คงไม่ว่ากันนะครับ นะโทรมาโทรมาสอบถามได้ถึงทุ่ม นะครับหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยโทรมาเลยครับบางครั้งมันยังเหลืออยู่นะครับ อันนี้เห็นไหม ผมตัดแต่งทรงไว้นะครับให้มันไปแตกเป็นพุ่มเป็นกอนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโอรสเด้อ นะโคนใหญ่ไหมใหญ่นะครับ อันนี้ก็รากสวยไหมสวยนะครับ อืม อุ้ยหกร้อยบาทยังไงคุ้มส่งฟรีครับถาดที่สิบเจ็ด ถาดที่สิบแปดนะครับ ถาดที่สิบแปด อันนี้ไม่ทราบนะครับน่าจะเป็นเหลือง น่าจะเป็นเหลืองแต่ไม่รู้เหลืองอะไรนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโอรสอันนี้แฟนซีนะครับ แฟนซีต้นนี้แฟนซีนะอันนี้ดอกหนึ่งอันนี้ฝั่งนี้ดอกหนึ่งนะครับ โอ้ไม่รู้จะว่าคุ้มไม่คุ้มเลย ครับได้ส่งฟรีอีก ครับอ่ะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรนะแดงน่าจะเป็นแดงหรือไม่ก็ ถ้าท่านโชคดีท่านก็ได้เหมยเซียงไปนะครับน่าจะเป็นเหมยเซียงเนาะ แต่ผมคลี่ดู โอ้ใช่เลยทรัพย์เศรษฐี ไม่ใช่เหมยเซียงนะครับตัวนี้เป็นดอกชั้นเดียว เออดอกชั้นเดียวนะ ทรัพย์เศรษฐีนะครับ เห็นไหม แค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าทรัพย์เศรษฐีนะครับตัวนี้เป็นดอกชั้นเดียวนะครับ เออใครสะสมก็ต้นนี้เลย หกร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับ ถาดที่สิบแปดนะครับ มาถาดที่สิบเก้านะครับถาดที่สิบเก้าโอ้สิบเก้านี่เห็นไหม ถ้าถ้าดูจะรู้เลยว่าเป็นไม้ที่แต่งไว้นะครับ อืมนี่ สีเหลืองนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เหลืองแต่คนละอย่าง อันนี้ส้มโอรสเนี่ยเห็นไหมอ่าท่านจะดูไม้ที่ผมแต่งไว้นะ เห็นไหม เนี่ยผมไม่ได้โกหกนะครับว่าเป็นไม้สะสมนะครับ เห็นไหมผมจะแต่งกิ่งไว้เนี่ยที่ผมเคยเคยเคยไอ้นั่นให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดูนะครับเคยตัดแต่งทรงอ่ะนะครับ เป็นไม้ทรงสูงนะครับอืม ตัวนี้ทรงสูงนะครับท่านอย่าไปอย่าไปตัดให้มันเตี้ยนะ วางฟอร์มไว้แล้วนะครับหรือแล้วแต่ท่านนะเนาะไปซื้อไปแล้วเนาะ ซื้อไปแล้วถ้าจะตัดเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะชอบคนละแบบนะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีครับถาดที่สิบเก้านะครับ ยี่สิบครับ ยี่สิบเออ อันนี้ยัง อันนี้โขดเด้อไม่ได้ไม่ต้อง ให้ดูโขดนะครับโขด อันนี้สี นี่อย่างบุนะครับไม่รู้ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นส้มไต้หวันหรือเปล่าเนี่ย นะ ถ้าไม่ใช่ก็แดงใบเล่นะครับนะน่าจะเป็นไต้หวันนั่นแหละครับ หรือไม่ก็แดงใบเล่นะครับอ่ะต้นนี้นะโขดใหญ่มากนะครับ มีหอยทงหอยทากด้วย แล้วตัวนี้ก็เป็นแดงนะครับ แดงเห็นไหมอ่ะตกแต่งกิ่งไว้แล้วนะครับ หกร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับเห็นไหม นี่ อ่ะ สวยๆถาดที่ยี่สิบแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดครับผม ยี่สิบเอ็ด เห็นไหม อุ้ยสวยนะครับยังไงก็สวยอันนี้ชมพูทรัพย์เจริญนะนะครับ เนี่ยแค่ตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะครับเนี่ย <coughs> ขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น ไอ้จำไม่ได้นะครับ จำไม่ได้นะครับสวยอยู่นะครับตอนนี้ก็สวยอยู่นะครับ มีดอกอยู่นะครับกิ่งมันยาวนะท่านก็ไปตัดเอาหน่อยอ่ะต้นนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นดอกเก่านะครับ ถ้าโชคดีก็ได้อะไรนะเขาเรียกว่า อะไรทองอุไรอ่ะ ดอกอมส้มๆอ่ะนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ใหญ่ๆนะครับ อ้าวหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับถาดที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับมาถาดที่ยี่สิบสองนะครับ ไอ้ยี่สิบสองนี่ <laughs> จัดไปเลยนะครับลูกกระจอก อันนี้เสียบยอดแล้วเด้อนะครับใครอยากจะได้ไปทำบอนไซนะครับเนี่ยตอนนี้โอ้ยมันไม่โฟกัสให้เลยเป็นอย่างวะ นี่ นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็แสงเทียน อันนี้ก็ถือว่าแถมนะ อันนี้แสงเทียนกับทองอุไรนะครับ นี่ เอา แถมเหรอมาดู ต้นใหญ่ๆอันนี้น่าจะเป็นใบเล่นะครับ ใบเล่หรือส้มไต้หวันก็ไม่รู้นะครับต้องไปลุ้นเอาในโขดใหญ่ๆเอาไม่เน่าเด้อ เขี่ยให้ดูก่อน ท่านจะบอกว่าเอ๊ะมันเน่าป่ะ อ่ะ ครับถ้าเน่าเราก็ยินดีเคลมนะอันนี้แผลนี่อ่ะให้ดูแผลนี้ก่อน อันนี้คือ มันหายแล้วครับนะฮะอย่างเงี้ยมันหายแล้วนะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นทองอุไรนะครับ นี่ นะครับทองอุไรโขดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับอืม เอา แล้วท่านก็ได้ลูกกระจอกไปอีกสองสามต้นเนี่ยเอา ถาดที่ยี่สิบสองนะครับหกร้อยบาทส่งฟรีปิดจ็อบนะครับ เรียบร้อยนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสองถาดนะครับ ยี่สิบสองถาด นะครับก็บางคนก็บอกว่าถ่ายรูป เหมือนกับเวลาผมตอบไลน์อยู่นะครับ ผมถ่ายเสร็จเนี่ยผมลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วบางคนก็บอกว่า <laughs> ถ่ายรูปให้ดูหน่อยถ่ายรูปให้ดูหน่อยนะผมก็เลยส่งวิดีโอให้ดูเลยนะครับท่านอยากจะดูโขดไหนก็ก็เลือกดูเอานะครับ ถ้าให้ผมขึ้นมาถ่ายรูปทีละถาด ถ่ายรูปเนี่ยรู้ไหมว่าการถ่ายรูปเนี่ยผมจะจัดมุมไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันดูได้หน้าเดียวนะครับ จัดมุมไหนก็ได้ให้มันสวยๆเนี่ยแล้วคุณก็เออตัดสินใจว่ามันสวยนะครับใช่ไหม แต่ถ้าถ่ายวิดีโอเนี่ยผมได้จับหมุนซ้ายหมุนขวาให้คุณดูเนี่ยนะครับ มันโอเคกว่านะฮะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณได้เห็นอย่างน้อยคุณไม่ได้จับไม่ได้ต้องเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณก็ยังเห็นได้มุมนั้นมุมนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าถ่ายรูปเนี่ยผมจะเอามามองแค่มุมเดียวมุมนั้นสวยที่สุดแล้วผมถ่ายให้คุณ อย่างนั้นอ่ะได้นะครับแล้วพอส่งไปให้คุณอ้าวแล้วข้างหลังมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเห็นไหมเป็นอีกแบบหนึ่งไปอย่างนั้นอ่ะ นะครับก็เลยว่าอย่าให้ผมถ่ายรูป ถ่ายรูปให้ดูเลยครับดูวิดีโอเอานะครับถ้าคุณชอบต้นไหนคุณ ชอบถาดไหนก็บอกผมมานะครับเลือกมานะครับเลือกมาแล้วก็บอกว่าถาดนู้นถาดนี้นะนะครับ ถาดที่แปดร้อยก็มีเบอร์สี่นะครับแปดร้อยนะครับ เบอร์สี่แล้วก็ หนึ่งพัน เนี่ยก็มีเบอร์สิบห้านะครับส่งฟรีหมดนะครับนอกนั้นก็หกร้อยครับส่งฟรีเหมือนกันนะครับส่งฟรีเหมือนกัน คือ ท่านทักไลน์มาหรือว่าโทรมานะครับแล้วก็ โทรมาเสร็จแล้วก็บอกเลยนะครับแล้วก็เพิ่มไลน์เป็นเพื่อนนะครับโอนก็คืออยากจะขอให้โอนวันนี้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าผมแพ็คคืนนี้นะครับผมก็ต้องเคลียร์ล็อตนี้ให้จบนะครับเคลียร์ล็อตนี้ให้จบเสร็จปั๊บ ผมก็ต้องเช็คแล้วนะครับว่าไลน์ใครโอนมาบ้างนะครับถ้าใครยังไม่โอนเนี่ย ผมก็ยังไม่แพ็คนะฮะถ้าใครโอนแล้วผมก็แพ็คนะครับ แพ็คเสร็จปั๊บผมก็จัดส่งพรุ่งนี้ทุกคนนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ไม้นะฮะ ถ้าไม่ได้ไม้นี่โทรมาหาผมได้เลยนะครับนะโอเคนะครับแล้วก็ขอยืนยันนะครับว่าวันนี้นะครับวันที่เท่าไหร่นะ เออลืมอีกแล้ว นะขอให้บอกว่ามันเป็นวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับคุณดูคลิปแบบวันที่เท่าไหร่นะครับมันจะได้ตรงกันนะครับบางคนเนี่ยไปดูคลิปวันอื่นแล้วก็มาบอกผม มันไม่ตรงกันนะนะครับผมไม่จัดไม้บางครั้งบอกว่าชุดที่ห้านะชุดที่ห้านะไม่ได้บอกวันที่นะครับเออไปไปมาเนี่ยไม่ตรงกันนะครับเกิดความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนนะครับกลับมาด่าผมใหญ่เลย <laughs> นะมีอยู่เจ้าหนึ่งนะครับมาด่าผมใหญ่เลยโอ้ตายผมก็รู้จะทำยังไงไม่ฟังผมอธิบายเลย ฟังสักคำหนึ่งก็ไม่ได้เนาะ ไม่ฟังเลย นะครับด่าผมก็ปล่อยปล่อยให้พูดโอ้ทำอย่างนี้ได้ไงทำอย่างนี้ได้ไงคุณถ้าจะทำอย่างนี้นะโอ้ไม่ต้องมาหากินหาอะไรตาย <laughs> ผมก็ปล่อยให้เขาพูดไปนะครับเพราะว่าผมจะกำลังจะพูดกำลังจะพูดผมพูดไม่ทันเขาอะเอาพูดง่ายผมพูดไม่ทันเขานะครับเขาไม่ยอมฟังเหตุผลเลยว่าเอ้ยคุณผมก็เลยพูดไปคำเดียวว่าดูคลิปคนละวันหรือเปล่าครับแค่นั้นแหละครับ ผมปิดสายเลยนะครับเพราะว่าคุณไม่ยอมฟังผมอธิบายแล้วผมก็ส่งลิงก์ให้คุณดูทางทางไลน์คุณก็ไม่ยอมอ่านอีกนะครับเออผมจะได้เคลียร์ว่าเออถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ตรงกันผมก็จะได้คืนเงินให้ก็เป็นอย่างนี้ไปนะครับเขาเขาคิดอย่างเดียวว่าผมโกงเขานะครับเออมันมีอยู่นานแล้วครับนานแล้วเจ้านี้นะฮะนานแล้ว เขาคิดว่าผมโกงเขาอยู่อย่างเดียวนะนะครับเขาไม่ยอมฟังเออถ้าไม่ยอมฟังไม่ยอมอ่านก็จบนะครับแค่นั้นแหละอย่างน้อยๆคุยกันก่อนก็ได้นะครับถ้ามันไม่ตรงนะครับเพราะว่าไม้แต่ละถาดเนี่ยผมไม่เคยไม่เคยจะเปลี่ยนเลยนะฮะไม่เคยจะเปลี่ยนเลยไม่เคยจะเปลี่ยนถาดเปลี่ยนอะไรเลยนะครับส่งยังไงก็ส่งอย่างนั้นนะครับอ่าผมมีความยุติธรรมพอนะครับ <laughs> นะเพราะว่าเคารพเคารพลูกค้าเนี่ยยิ่งกว่าพระเจ้าอีกนะครับขอบคุณมากๆครับผมที่ให้ความอุปการะคุณด้วยดีเสมอมานะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับใครยังไม่กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งไว้นะครับเพราะว่ากดติดตามเฉยๆเนี่ยมันจะไม่ทันคลิปที่ขึ้นใหม่ๆนะครับต้องกดกระดิ่งด้วยนะครับรูปกระดิ่งเนี่ยมันจะขึ้นโชว์เลยนะครับนะถ้าท่านกดกระดิ่งไว้นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาเวลาผมอัดคลิปเสร็จนะครับนะก็โอเคนะครับมีประมาณยี่สิบสองถาดนะครับถาดสิบห้าเนี่ยเบอร์ที่สิบห้าเนี่ย ถาดละพันนะครับเบอร์ที่สี่เนี่ยแปดร้อยนะครับส่วนนั้นก็หกร้อยหมดนะครับส่งฟรีทุกรายการนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมจากช่อง Bakh Thong channel เด้อสวัสดีครับ